สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ฤทธิบันลือครับ เลขประจำตัว ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามหนึ่งเก้าสอง วันนี้ผมจะมาแนะนำการเขียนโปรแกรม SolidWorks เบื้องต้นนะครับ ชิ้นงานที่จะทำในวันนี้คือการเขียนแจกันครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเราก็เลือกเพนก่อนนะครับ ต่อมาเราก็เริ่มวาดกันเลย ทำฐานก่อนนะครับ แล้วก็ซูม กำหนดขนาดครับ จากนั้นนะครับเราก็วาด center line ผ่านจุด origin ครับ กำหนดขนาดครับ ขนาดที่กำหนดนี้ก็ดูเอาตามความเหมาะสมเลยนะครับ ต่อมาเราก็ได้ทำขอบแจกันครับ โดยการสร้างเส้นโค้งขึ้นมาหนึ่งอัน โดยแจกันเนี่ยมันจะมีความหนาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดขึ้นมาสองเส้น โอเค เราก็ลากเส้นปิดส่วนบน จากนั้นเราก็กำหนดขนาด แล้วเราก็ลบส่วนตรงนี้นะครับ เลือกที่ทีม แล้วลากผ่านได้เลยครับ ต่อมาเราก็เลือกที่ revolve ตรงนี้นะครับ เราจะได้แจกันออกมานะครับ โดยที่เส้นสองเส้นเนี่ยจะลากวนรอบเส้น center line เส้นนี้นะครับ เราก็กดโอเค จากนั้นเนี่ยเราก็มาลบมุมกันครับ โดยเราเลือกที่ fillet หนึ่งมิลนะครับ คลิกที่มุมที่เราต้องการลบนะครับ แล้วกดโอเค เราจะได้มุมแล้วนะครับ ที่เราต้องการ ต่อมาเราก็ทำการตกแต่งครับ โดยการเลือกที่ Sketch นะครับ เลือก front เลือก front plane ก่อน แล้วก็ลากเส้นลงมาหนึ่งเส้น อย่างนี้นะครับ กำหนดขนาด แล้วก็สร้างเส้นโค้ง ประมาณนี้นะครับ เราก็ลากเส้นปิดหนึ่งเส้น โอเค เราก็เลือก Mirror นะครับ เส้นแรกเอาเส้นนี้ เส้นที่สองก็คือเส้นตรงกลาง เราจะได้มารูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราก็ลากเส้นปิด เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลบเส้นกลางทิ้งไปนะครับ ต่อมาเราทำการเจาะนะครับ โดยเลือกที่ extrude cut นะครับ ต่อ all นะครับ กดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเค ทีนี้เราก็จะได้ ส่วน ส่วนที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ส่วนนี้นะครับ เหมือนกับเป็นการตกแต่งจากกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีอันเดียวแล้วก็น่าเกลียดเกินไปนะครับ เราก็ต้องทำหลายๆอัน โดยการเลือกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเราต้อง dark คุมตรงส่วนที่เราต้องการเพิ่มนะครับ เลือกที่ View Temporary X แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ ติ๊กลงมา เลือกที่ Circular Pattern เราก็เพิ่มองศาเอานะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกก่อนว่าจะให้หมุนรอบแกนไหน โอเค ตรงนี้มองไม่ชัดงั้นเรามาดูที่ Front View นะครับ ถ้ามันเยอะไปเนี่ย เราก็ลดจำนวนลงนะครับ ถ้าเยอะไปอีก ก็ลดลงไปอีกเราก็ลองดูว่ามันโอเคหรือยัง แล้วถ้าเกิดเป็นห้ามันจะเป็นยังไง มันจะดูเบียดเสียดเกินไปนะครับ งั้นสักสี่พอ เราก็ลองหมุนองศาตรงนี้ดูนะครับ ดูว่า องศาไหนที่จะทำให้ มันดูแล้ว เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วเราเราก็ลองกะเอาว่า ระยะห่างที่เราต้องการเนี่ยมันได้หรือยัง พอได้แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ เราจะได้ออกมา รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เราก็หมุนดูนะครับ rotate view ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการลบคมนะครับ fillet ลบให้หมดเลยนะครับ คมตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่า มันดูโอเคแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องลบก็ได้ เสียเวลานะครับ สัก ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ โอเค เราจะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ดูดีขึ้นมาหน่อยนึง rotate เราจะได้แจกันออกมาแล้วนะครับ สมบูรณ์แบบ โอเค ผมขอจบการ พรีเซนต์เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ